สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้เราอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่เจ็ดซึ่งต่อจากบทที่หกครั้งที่แล้ว ในบทที่เจ็ดก็ยังอยู่ในเรื่องราวของผู้วินิจฉัยกิเดโอน เรื่องราวกิเดโอนในจะจบในบทที่แปด และบทที่เก้า ก็จะเป็นลูกของกิเดโอนพยายามที่จะสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะครับแต่ละเรื่องราวนั้นจะมี สิ่งที่เต็มไปด้วยพระพรที่พระเจ้า สอนกับเรา แต่ในบทที่เจ็ดเราได้เห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้วินิจฉัยกิเดโอน เมื่อกิเดโอนและคนอิสราเอลจะออกไปสู้รบกับคนมีเดียน พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนบอกว่าคนที่อยู่กับเจ้ามีมากเกินไป เกรงว่าคนอิสราเอลจะทะนงตัวต่อเรา โดยกล่าวว่ามือของข้าเองที่กู้ข้าไว้ พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนให้ลดจำนวนทหารลงจาก สามหมื่นสองพัน คนเหลือแค่สามร้อยคน กิเดโอนประกาศว่าคนที่กลัวตัวสั่งไม่กล้าไป ก็สามารถกลับบ้านได้ก็มีคนกลับบ้านถึง สองหมื่นสองพัน คนยังเหลืออีก หนึ่งหมื่น คนพระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่าพาคนที่เหลือ หนึ่งหมื่น คนเนี่ยไปที่แม่น้ำเพื่อที่จะทดสอบ เอาคัดเอาคนที่เก่งคนที่ดีสามารถที่จะออกไปสู้รบได้ คนที่พระเจ้าบอกว่าไปได้ก็สามารถที่จะออกสู้รบแล้วก็ไปได้แต่คนที่บอกว่าอย่าไปก็ไม่สามารถที่จะไปสู้รบกับคนมีเดียนได้ กิเดโอนก็พา คน หนึ่งหมื่น คน ลงไปที่แม่น้ำตามคำบัญชาของพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่าคนที่ใช้ลิ้นเลียน้ำดังสุนัขรวมไว้อีกที่หนึ่ง คนที่คุกเข่าลงดื่มน้ำก็รวมไว้อีกที่หนึ่ง แต่คนที่ใช้มือวักน้ำขึ้นมาและก็เลีย สามร้อยคน ไว้อีกที่หนึ่ง พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่าเราจะช่วยเจ้าทั้งหลาย ด้วยทหารจำนวนสามร้อยคน จากนั้นพระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า ให้ขึ้นไปตีค่ายของคนมีเดียน ถ้าเจ้าไม่กล้าไปกลัวก็ให้ไปกับปูรา คนใช้ของกิเดโอน เมื่อมาถึงที่ค่ายของคนมีเดียน กิเดโอนได้เห็นถึงทหารมากมายเหมือนฝูงตั๊กแตนปะทังก้า ทหารมากมายพร้อมที่จะ สู้รบกับคนอิสราเอล ขณะที่กิเดโอนแอบเข้ามาในค่ายของคนมีเดียน ก็มีชายคนหนึ่งกำลังเล่าความฝันให้กับเพื่อนฟัง บอกว่า เราฝันเรื่องหนึ่งมีขนมบาเล่ก้อนหนึ่งกลิ้งเข้ามาในค่ายของคนมีเดียน ขนมเหล่านั้นก็ ชนเต็นท์และทำให้เต็นท์ล้มลง เพื่อนของเขาตอบว่า นี่ไม่ใช่อื่นไกลเลย นอกจากดาบของกิเดโอน บุตรของโยอาบคนอิสราเอลพระเจ้ามอบคนมีเดียนไว้ในมือของคนอิสราเอลแล้ว เมื่อกิเดโอนได้ยินอย่างนั้นก็นมัสการพระเจ้าที่นั่นแล้วกลับไปที่ค่ายของคนอิสราเอล แล้วก็สั่งให้คนอิสราเอลลุกขึ้น ทหารจำนวนสามร้อยคนลุกขึ้นมาวันนี้พระเจ้ามอบคนมีเดียนไว้ในมือของเราแล้ววันนี้เราจะออกไปสู้รบกับคนมีเดียน ทหารสามร้อยคนก็แบ่งเป็นสามกอง ให้เขาถือเขาสัตว์ทุกคนและ ถือหม้อเปล่า มีคบเพลิงอยู่ในหม้อนั้น เมื่อกิเดโอนจะเป่าเขาสัตว์และต่อยหม้อให้แตก มือซ้ายก็ถือคบเพลิงมือขวาก็ถือเขาสัตว์พร้อมที่จะเป่าคนทั้งหลายก็ร้องขึ้นมาว่าดาบเพื่อพระยาเวห์ และเพื่อกิเดโอน ทหารสามร้อยคนของอิสราเอลก็ทำตามสิ่งที่กิเดโอนสั่ง จนทำให้คนมีเดียนที่อยู่ในค่ายนั้นก็กลัวตัวสั่นและก็หนีไป กิเดโอนก็ประกาศให้กับเอฟราอิม ให้มาสมทบสู้รบกับคนมีเดียน จนสุดท้ายกิเดโอนและทหารสามร้อยคนก็ชนะ เหนือสงคราม พระพรที่ได้รับจากในบทนี้ก็คือการพึ่งพาพระเจ้า พระเจ้าลดจำนวนทหารจาก สามหมื่นสองพัน คนเหลือแค่สามร้อยคน เพื่อไม่ให้คนอิสราเอลเนี่ย ยิงทะนงตัว บอกว่า ข้านี่แหละ เป็นผู้ที่ช่วยกู้ข้าไว้ พี่น้องที่รักครับย้อนกลับมาดูในชีวิตของเราว่า หลายครั้งเรามักจะยกตัวเราเอง เรามักจะยกความเก่งความสามารถของเราจนลืมไปว่าความสำเร็จทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นมาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังชีวิตของเราทำให้เราประสบความสำเร็จด้วยการทรงนำที่มาจากพระเจ้าในเรื่องนี้ทหารสามร้อยคนชนะคนมีเดียนได้ไม่ใช่เพราะกำลังทหารแต่เป็นกำลังที่มาจากพระเจ้าการชนะครั้งนี้ก็มาจากพระเจ้าสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้กำลังบอกกับเราว่าจงพึ่งพาพระเจ้าทุกสถานการณ์ที่เราเจอกับความยากลำบากแค่ไหนถ้าเราเชื่อและพึ่งพาวางใจในพระเจ้าทุกอย่างที่เราเผชิญนั้นจะผ่านไปด้วยดีขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
ทุกครั้งที่ย้อนมองกลับไปในวันวาน ฉันได้เริ่มต้นมาอย่างไร เดินตามพระองค์มอบชีวิตไว้วางใจพระองค์นำให้มีวันนี้ เรื่องราวที่ดูว่าเป็นไปไม่ได้ พระองค์ทรงนำในทุกที สิ่งที่มีในใจ วันนี้คือความซาบซึ้ง ในรักมากมายอยากขอบพระคุณพระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝนโปรยปราย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ เพราะว่าได้รับมามากมายจนเกินพอ ชีวิตนี้ขอมอบถวาย ขอพระองค์ใช้ฉันคนนี้ตามพระทัยทำสิ่งไหนยินยอมเชื่อฟัง เพราะทรงกระทำสิ่งเล็กน้อยให้ยิ่งใหญ่พระหัตถ์พระองค์เปิดหนทาง จะวันไหนไม่เคยหมดหวังฉันยังมีรัก พระองค์เสมอ อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝนโปรยปราย อยากขอบพระคุณ พระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝนโปรยปลาย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบ พระคุณ Oh, yeah.